โอ้ เดี๋ยวรีวิวกระทะให้ดูช่วงเช้าๆ ครับ นี่เนาะ ชุบเหล็กครับ ชุบเหล็ก <laughs> กระทะชุบเหล็กเนาะ <laughs> นี่ครับช่วงเช้าๆ ก็จะประมาณนี้เนาะ ยางนี่เปลี่ยนใหม่ครับ เปลี่ยนใหม่ ของผมนี่เปลี่ยนแปดเส้นหลังใหม่ครับ ตัวนี้เอาของ 2K มาใส่ แล้วก็ซื้อยางใหม่ใส่ 2K ครับ นี่เนาะ ส่วนสีส้มด้านหน้านี่ก็ทำใหม่ครับ ทำสีใหม่เนาะ นี่ยาง 2K ประมาณนี้เนาะ ตามสภาพไปก่อนครับ พ่อบอกว่ามันหน้ามันแคบแล้วมันแกว่งเนาะ ไม่รู้ว่ามันแรงหรือเปล่า มันไม่เหมือนถ้าใช้เรเดียลผมว่า นี่เลยครับ 295 เนาะ ใส่ 295 ดีกว่าครับ ผมว่าหน้ามันใหญ่ครับ หน้าใหญ่ หน้าใหญ่ เวลาลงคลื่นลงอะไร โดนคลื่นโดนอะไร มันจะไม่แกว่งเยอะเนาะ ล้อ 2K <laughs> น่าจะไปไม่รอดแล้วครับ ได้ปีหนึ่งครับนี่ ล้อ 2K เนาะ แต่ตัวนี้มันไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่าคู่หน้านี่เปลี่ยนใหม่แล้วเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ แบตก็จัดใหม่ครับ โอ้ เก็บงานเยอะครับ คันนี้ เก็บงานเยอะมาก โอ้ ตัวแรงผมไม่ได้ล้างเลยครับ อุ่นเครื่องไว้ครับ ด้านในก็ยังไม่ได้เป่าเลยครับ หนูกัดสายไฟหมดยัง โอ้โห ควัน นานๆ ได้เผาหัวครับ ยังไม่ได้ใส่อ้อยกับเขาเลยครับ แม่ ใต้ท้อง 2K ครับ พอได้นะ เอ้า โชคนาวินก็เริ่มปฏิบัติการแล้วครับ ออกแล้วเนาะ แต่ผมนี่ยังไม่ออกครับ <laughs> รออ้อยอยู่ครับ ตัดอ้อยอยู่เนาะ ส่วนผมก็จะเอาคันนี้ไปเก็บไฟ ทำไฟก่อน ไฟหลังคาผมก็ยังไม่มีเลยครับ เอา ตามสภาพไปก่อนครับช่วงนี้